สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่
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 ติ่ง
ติ่ง
ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องแล้ว วันนี้ให้ออมพูดเองค่ะ
ได้เลยวันนี้ถือโอกาสแบบว่าชวนเพื่อนมาทำศิลปินอีกคนหนึ่งที่เราชอบมากนะคะ นั่นก็คือ IU จ้า
ไอยูซึ่งช่องของเราก็เคยทำของผลงานของ
เย้
ใช่เคยทำไปหลายเพลงอยู่ล่าสุดละคือเอกที่เราทำแล้วมีชูก้า
น้องนะ อืม อืม
อ่
เป็นโฮสจำได้ปะนั่นแห
ใช่ใช่
า
ละ produce ช่วยกัน
ตั้งแต่เปิดช่องแรก
อืม
ๆ เลยค่ะ
ใช
ใช่ทีเนี้ยน้องปล่อยเพลงใหม่มาเป็นเพลง
่
Celebrity เรารู้สึกว่าความหมายอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากทุกคนออกตัวกับอ้อมดูไปแล้วนะ
อืม
MV แล้วชอบมากก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เพื่อนได้มาลองฟังมันเหมือนให้กับคนในวงการบันเทิงเกาหลีเลยอะความหมายดีมากอยากให้ทุกคนไปลองฟังเนื้อเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันท้ายคลิปนะว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม อืม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เย้
การันตีร้างชาร์ตนะคะ
เกน
ออคลิว
Celebrity
세상에
ว้าว
모서리
อุ้ยชอบ
가버린
สวย อยากแต่งชุดนี้
ชอบเสียงน้อง
옷차림 이어폰 음악 플레이리스트 음악까지 다 mine.
สวยจังเลย
โอ้
สวยทุกลุคเลย
เจ้าหญิงมาก
느려도 저리 결국 알게 되길 The one and only. You're my celebrity. 잊지 마, 넌 흐린 어둠 사이 왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야. You're my celebrity.
โอ้ยน่ารัก อยากใส่ถุงน่องตะข่ายแบบนั้นบ้างอ่ะ
ถ้าว่าช้านะคะ
อ่า
ออคิวออคิว
โอ้ย
You're my celebrity.
โอ้ย
คนหาย
머린 표정 마치 저 하늘 떠놓은 듯이 신경 쓰인 to quiet. 네가 가진 반짝거림 상상력 identity까지 모조리 다야.
โอ้ยน่ารักจัง
넌 다르지 아직
น่ารัก
널 위해 쓰여진 헤매도 저리 웃음 짓게 되길 The one and only.
The one
You're my celebrity. 잊지 마, 넌 흐린 어둠 사이
โอ้ยชุดฟิงฟุ้งฟิ อยากใส่ชุดนี้
ไม่ชอบทุกชุด
별 하나 보이는 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야. You're my celebrity. 발자국마다 이어진 별자리 그 서투른 걸음이 새겨놓은 이 그림 오롯이 너를 만나러 가는 길 거리로 가면 돼. 정성을 따라 잊지 마 이 오랜 겨울 사이 어둠으로 피울 꽃 하나 보이니 하루 뒤 봄이 얼마나 아름다울지 말야. You're my celebrity. Celebrity. You're my celebrity.
โอ้ย น่ารัก
โอ้มากทุกค
อื
น่า
ม
น
รักนะ
ให้เพื่อนไปก่อนแล้วเราพูดกับเก็บ
เออ เราพูดก่อนละกันเรารู้สึกว่าเพลงน่ารักมากแบบเออคือเราไม่ทันได้ตั้งใจอ่านความหมายเท่าไหร่แต่ว่าคือจากที่ฟัง
ครับ อือหือ
sound ดนตรีต่างๆเรารู้สึกถึงความเชิงบวกแต่เราไม่แน่ใจว่าแปลจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าทุกชุดเลยที่ IU ใส่คือน่ารักมากทุกลุคเลยจริงๆแล้วดูเป็นเจ้าหญิงดูเป็น
ละ
Celebrity จริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็คือเสียงของ
ตะเล็ก
IU ก็คือการันตีอยู่แล้วว่า ดีมากๆ แล้วเราก็ค่อนข้างจะฟังเพลงของ
จริง
IU บ่อยนะ แบบบางทีก็แบบมัน run ขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วพอไปเปิดดูอ้าวของ IU อะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักแล้วเราก็ชอบทุกเพลงเลยจริงๆเพลงนี้ก็น่ารักมากๆเลย
ไอโย ดังทุกเพลงเพราะทุกเพลง เนาะ
อืม
มาที่เรานะ
ไปเต้ย
ออกตัวก่อนว่าอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักไอยูเท่าไหร่นอกจากที่เวลาที่เพื่อนๆจะมาขายให้นะแต่พอได้มาดูนะเรารู้สึกว่าทำไมเขาเป็นคนที่น่ารักมากเนาะ
อืม
เออเขาน่า
น่า
ทุกลุคเลย
รัก
รักตะเล็ก
เราว่าเขาเป็นคนที่ ได้ทุกลุคจริงๆลุคเจ้าหญิงลุคแบบเสื้อโค้ทสีดำถุงน่องตาข่ายทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่เรารู้สึกว่าเขาได้ทุกลุคจริงๆแต่ว่าในส่วนตัวเราจะชอบ
จริง น่ารั กอ่ะ อืม
part ที่เหมือนเขาใส่หมวกผมไดตรงอะ
อ
อ่ะอื
ืม
แล้วก็
ม
แล้วพอจากการดู MV ฟังเพลงแล้วลองตีความแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะเราเหมือนกับมันพูดเหมือนแบบชีวิตในวงการอะไรสักอย่างไหม
อืมอืม
อืม
ที่แบบว่าเหมือนแบบว่าพอเป็น Celebrity อ่ะมันอาจจะต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัวไปเหมือนที่เขาจะต้องหลบนักข่าวหลบนู่นหลบนี่เพราะว่ามันจะมีบางฉากที่แบบว่าเขาหันหลังให้คนแบบนักข่าววิ่งหรือว่าวิ่งหนีตอนจบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เรารู้สึกว่าเพลงเขาเพราะมากเลยแต่เดี๋ยวต้องขอกลับไปอ่านเนื้อแบบจริงๆ
อืม อ่า เออใช่
จริงจั
จังๆอีกทีนึงว่าเป็น
ใช่เดี๋ยวต้องลองไปดูแปล
ง
ยังไงแล้วก็ลุคเจ้าหญิงคือออคิวม
เนื้อ น่า
จริง
าก
ล้างบางไปเลยแม
คือมีที่เป็นเหมือนเจ้าหญิงอยู่หลายลุคเลยนะสำหรับเตยรู้สึกว่าแบบ
่ ใช่
แต่เ
เออ
ฟูฟอง
ราชอบลุคเจ้าหญิงที่แบบเนี้ยหน้า
สวย
อ่ะ
ปกอะที่แบบมี
อ่
อ่า
ช่างแต่งหน้าอะไรอย่าง
าน่า
อืมอืม
เงี้ยน่ารัก
รัก
อืม
มาก
ชุดสีชมพูขนขนที่เตยชอบก็คือ
โอ้อยากใส่
อันนั้น
น่ารักมากเลย
มาก
จริงๆชุดที่เต้นกับแดนเซอร์ที่เป็นตะข่ายนั้นก็น่ารัก
เออน่ารักชุดสีดำ
เออ
คือน่ารักทุกชุดเลยทุกคน
ที่ คาดผมเพชรอะไรอย่างนั้นนั่นก็น่ารักคือเออน่ารักทุกชุด
น่ารัก
น่ารักทุกชุดเลยทุกคน
จริงๆอ่ะ ชอบชอบ
อืม
เป็นดูเหมาะสมกับ IU
คือ จริงเราเป็นแฟน IU เลยแหละเราตามน้องมาตั้งแต่สมัย Good Day อะไรอย่างเงี้ยเพลงตั้งแต่แบบโหถ้าเปิดมาทุกคนน่าจะ
อ๋อ
อืมอืม
รู้จักอะแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆทุกการ comeback อะมี potential สูงมาก
อืม
คืองานของ IU เนี่ยจะเหมือนการันตีได้เลยว่าแบบเพลงมันดีอะ
ใช
ปัง
่
ในทุกๆเพลงเรารู้สึกว่ามันซ่อนอะไรอยู่บางอย่างมากๆทุกคนแล้วจริงๆแล้วพอความหมายอันเนี้ยอ้อก็ยังไม่เคยได้ไปอ่านแบบจริงจังแต่คือแบบเห็นผ่าน
อืม
feed มามันเล่าประมาณว่ามันให้กำลังใจกับวงการเพลงเกาหลีมากๆ Celebrity มันเหมือนแบบถ้าทุกคนอ่านมันจะมีท่อนที่แบบ
อืม
the one and only อ่ะ
อืม
อืม
คือคุณอ่ะไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะแตกต่างกับคนอื่นเพราะว่าคุณแตกต่างกับคนอื่นเพราะว่าคุณมันมีแค่คนเดียว
มีคนเดียว
คุณก็คือคุณอ่ะ
อืม
มันคือการให้เชิงบวกอย่างที่เตยว่านั่นแหละแล้วจริงๆแล้วว่าเพลงเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตฉากที่มันมีเหมือนแบบIUนั่งกับเพื่อนอยู่คนนึง
อืม อ่
อืมอืม
แล้วพอหันมาอีกทีนึงเพื่อนหายไป
า ที่วิ่งหายไป
ใช่เพื่อนหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน feel เหมือนว่าเขาบอกว่าน้องแต่งให้ซอลลี่อีกแล้ว
อ่
อื
เป็น feel นั้น
า
ม
ขนลุกเลยอ่ะ
คือหลัง คือจริงๆอะ IU แต่งเพลงให้ซอลลี่อะเพลงนี้เป็นเพลงที่ 5แล้วทุกคน
เออใช่ใช่เตยเห็นในฟีดแว๊บ
หลังจากเกิดเรื่องอะมา3เพลงแล้วก่อนหน้านั้นมี2ใช่ไหมแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่5แล้วคือเรารู้สึกว่าแบบความหมายมันลึกซึ้งมากเลยอะด้วยความที่จริงๆแล้วในตอนที่ซัลลี่น้องก็โดนกระแสข่าวเยอะมากที่เหมือนแบบ
ๆอืม อืม
น้องเคยพูดน้องเคยให้สัมภาษณ์เลยว่าแบบตัวเองเหมือนเป็นแกะดำของวงการบันเทิงนี้เลยน้องไม่เหมาะที่จะเป็นคนดังเลยทุกคนเพราะว่า
อืมอืม
น้องรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ที่ของน้องเลยตรงเนี้ยมันไม่ได้มีคนเข้าใจในความเป็นน้อง
อืม
100% อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอเรามาฟังเพลงเนี้ยคือแบบจุกอกมากเลยจะร้องไห้อะตอนที่เรารู้ความหมายแบบ
อืม อืม
IU เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วแบบจริงๆตั้งแต่เพลงเอกของที่ทำกับชูก้าแล้วคือมันทัชมากๆทุกคน
อืมอืมอืม เออใช่ ตอนนั้นเราทำแบบเราไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้รู
รู้ว่า
รู
้
เขาจะหมายถึงใคร
้ ใช
ในตัวนั้นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอไปอ่านอื
่ แล้วพอไปอ่านความหมายจากที่ยิ้มก็คือซึมเป็นวัน
ม จะโฮกเหือจริงตอน
เนาะ
จริง
จำได้จำได้แล้วจำได้แล้วจำ
นั้นน่ะ
เรา
ได้แล้ว
ใช่ที่
ซึม
จำได้แล้ว
มีเจ้า
แล้ว
มังกร
ใช
มังกร
ใช่
่นั่นแหละแล้วคือเนี่ยเป็นแบบเรารู้สึกว่าคือความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันน่ารักแล้วมั
เศร้า จริงมันดีมากเลยอ่ะ มันเป็นมิตรภาพ
มันคือมิตรภาพ
นคือมิตรภาพแล้วเขาสนิทกันแบบด้วยหัวใจจริงๆอะทุกคนมัน touching มากๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้สื่อถึงแค่ซอลลี่หรอกมันสื่อถึงศิลปินใน
จริงๆอืม
ทุกคนอ่ะ
วงการบันเทิงเกาหลีของเขาเลยคือมันแบกรับอะไรกันหลายอย่างมากๆแ
อืม จริง
ความกดดันอะไรต่าง
ล้วพอ ด้วยแบบความพอเป็น Celebrity แล้วอะอย่างที่เห็นในฉากสุดท้ายอะคือสุดท้ายเขาก็ต้องยิ้มเพื่อที่จะเดินต่อไปให้มันได้สุดท้ายมันก็มีคนจับจ้องเขาแล้วเขาก็ต้องแบบ
ๆอืม ใช
ๆ The show must go on
่
รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เพื่อนได้มาลองทำเพลงนี้คือความหมายมันแบบมันดีอ่ะมันทัชแล้วเสียงน้องก็การันตีอยู่แล้ว
ดี
จริง
ว่ามันแบบคุณภาพมากๆเนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่คิดว่าก็ล้างชาร์ตแบบ
อืม
ออคิวกระจายแน่นอนทุกคนหลังจากปล่อยแล้วก็น่าจะแบบ success อีกเพลงแน่นอนเนาะ
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบ
ใช
ใช่
หวังว่าทุกค่นจะชอบเพลงนี้ด้วยเนาะ
ดีใจที่ได้มาทำนะคะแล้วก็ติดตามเพลง IU มาตลอดอยู่แล้วถ้าน้องมีผลงานใหม่ๆก็เดี๋ยวมีโอกาสก็คงได้ทำ
อืม ใช่
ได้เลยทุกคน
อีกเนาะ หวังว่าแฟนๆ IU จะชอบคลิปนี้ถ้าพูดอะไรผิดขอโทษด้วยนะคะมาให้ข้อมูลกันได้เลยนะเพราะพี่อ้อมยังไม่เคยไปอ่านแบบเต็มๆเหมือนกันแต่เนี้ยเขารีทวิตมาก็เลยแบบอุ๊ยความหมายปังว่ะชวนเพื่อนทำอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะ อ่า เห็นเนาะ อืม เป็นเพลงที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจ
ครับ
ใช
แก่ศิล่ปินทุกคนเนอะทั้ง่จากเพลงของ
ใช
IU แล้วจากพวกเราด้วยเราก็อยากเป็น
พวกเราด้วย
ใช่
กำลังใจให้พวกเขาทุกคนเลยใช
ทุกคนเลย
ถูกต้องเลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
่ ใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
และเราก็ยังมีอีก3ช่องทางให้ได้ติดต่อกันนะคะทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watchwhy Channel ตรงนี้เลยจ้า
ตรงนี้จ้า
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย